2.4V สีขาวมุกนะครับติดฟิล์มมาใหม่รอบคันเรียบร้อยยางปี 21 เบิกใหม่แท้เดิมโรงงานนะครับ สวยๆเลย นี่เป็นห้องเครื่องของ Fortuner ปี 19 คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าไมล์50,000 ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยมีพรมกระดุมเข้ารูปให้ทั้งคันนะครับรถสวยมากนะครับ ดูข้างในอย่างเอี่ยมนะครับเนี่ยเลขไมล์นะครับ 50,918 นี่รถเข้ามาใหม่นะครับ Toyota Fortuner 2.4V นะครับโอ้โหน็อตไม่มีขยับนะแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบหมดนะครับรถสวยๆนะครับคันตรงคันหน้าเดิมๆคันนี้นะครับไปรับมาเองกับมือนะครับ สวยเนียนทุกตรง สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ สวัสดี FC นะครับเพชรยนต์ด้วยนะใน channel นะครับ สวัสดีครับผมเนสเพชรยนต์ นะครับวันนี้ไป รับรถคันนี้มานะครับ เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับเป็น Toyota Fortuner 2.4V นะครับ จะเดินเข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ผมไม่ตัดด้วย <laughs> เดี๋ยวลงอย่างนี้เลยเนี่ย
ไม่เอา
ไม่ตัดด้วย
ตัดตัดตัด
ไม่ตัดไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดลงอย่างนี้แหละช่องมันเลียวอยู่แล้ว
ตัดตัด อ๋อเลียวเลียว
ครับนะ
อันนี้คือเดี๋ยวจอดไว้นี่นะไม่ต้องเอาไป
จะถ่ายเข้าใหม่ใช่ไหม
มันไม่ต้องล้างอ่ะดูดิดูสภาพมันดิ
โอเค ครับ นะครับคันนี้เป็น 2.4V นะครับ เป็นตัวปี 19 เลยนะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด นะครับ รถปี 2019 ดิสเบรก4ล้อนะครับ เลขไมล์50,000นะครับ เลขไมล์50,000นะครับ ราคาตรงนี้ผมยังไม่ทราบจริงๆนะ ผมว่าน่าจะล้านต้นๆนะล้าน50,000ล้าน60,000ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น 2.4V ปี 2019 นะครับ เป็นสีขาวมุก รถเดิมมือเดียวป้ายแดง 100% นะครับ ไมล์50,000 ผมไปรับมาเองเมื่อกี้เลยนะครับ เอามาจอดปุ๊บก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าได้ชมเลยนะครับพอดีน้องสองท่านนี้เป็นช่างภาพประจำบริษัทก็รอถ่ายรูปนะครับ ต้องขออภัยที่พูดไม่ไพเราะมากสักครู่ นะครับ นะคันนี้ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับที่เป็น LED ด้วยนะครับ เป็น LED แบบ bi-beam นะครับ แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับใสๆนะโคมแท้เดิมโรงงานยังเป็นเลนสีฟ้าอยู่เลยนะครับรถสวยๆ แล้วดูชุดกันชนนะครับแนบสนิทเลยคันนี้นะครับจริงๆมันเข้ามา 2 คันนะอีกคันหนึ่งไมล์60,000นะครับพี่อีกคันหนึ่งขับไปเอาไปล้างแล้วนะครับคันนี้ไมล์50,000นะครับผมเห็นไมล์มันน้อยนะผมก็เลยเอามาถ่ายรีวิวก่อนนะครับราคายังไม่ทราบ เลขเป๊ะๆจริงๆนะแต่ประเมินคร่าวๆก็น่าจะล้านต้นๆนะครับเหมือนคันที่เคยมีนะ ครับประมาณล้าน50,000ประมาณนี้นะครับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆป้ายทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ6711นะครับคันนี้นะสวยๆนะครับคันนี้ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปแต่ว่าต้องไปเปลี่ยนกรอบเป็นเพชรยนต์ นะครับชุดไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างสวยๆเนียนๆนะครับชุดกันชนนะครับชิดๆเลย นะครับชิดๆแบบนี้เลยรถสวยป้ายแดงไม่เคยทำสีแน่นอนนะครับการันตี นะครับรถสวยมากติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อยแล้วนะติดมาใหม่ด้วยนะครับติดมาใหม่ด้วยคันนี้ นะครับเดี๋ยวรอเขาเอารถไปเก็บสักครู่หนึ่ง นะครับผม นะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับพวกยงพวกยางอะไรนี่สวยๆเลยนะครับยางก็เป็นดันลอป นะครับเป็นแกลนเทคนะครับเป็นยางดันลอปนะครับ แม็กก็เป็น two-tone นะครับ ปัดหน้าเงานะครับ ยางปี 21 นะครับ เปลี่ยนยางมาแล้วชุดหนึ่งนะครับ คันนี้เปลี่ยนยางมาแล้วชุดหนึ่งนะ ยางเป็นสัปดาห์ที่ 46 ปี 21 นะครับ เปลี่ยนยางมาแล้ว 1 ชุดนะ ตัวรถเป็นปี 2019 นะครับ ยางใหม่ๆนะครับดอกพ่วงแบบนี้นะครับ รถสวยๆนะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆเนียนๆนะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ล้างเลยนะ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ต้องบอกว่า 100% นะครับ ไม่มีหักสำหรับคันนี้นะ สียังสวย นะครับ เป็นสีขาวมุกท่านผู้ชมดูสีเวลามันกระทบกับแสงนะครับ รู้ได้เลยว่ารถไม่มีทำสีนะ เป็นเงาเดียวกันหมดเลย นะครับ ติดฟิล์มรอบคันมาแล้วนะ เบอร์ 60 กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ แล้วก็ตัวปี 19 เนี่ย มันจะมีตัวไฟอยู่ใต้นี้นะครับ เวลาเราปลดล็อกนะ ไฟเลี้ยวก็เป็น LED นะครับ ที่กระจก นะครับ กาบบันไดก็เดิมๆนะครับ ไม่มีบุบ นะครับ รถสวยๆ ช่องไฟประตูตรงเป๊ะนะครับ กุญแจ keyless 2 ดอก นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ คันนี้ไม่มีแค่ กันสาดอย่างเดียว นะครับ รถสวยๆนะ ป้ายแดงมือเดียวเลยนะครับ 1,40,000 บาท นะครับคร่าวๆนะ 1,40,000 1,50,000 ประมาณนี้นะครับ แต่เลขไมล์นะ 50,000 ชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ 50,000 ไม่หลักพันด้วยนะ 50,000 หลักร้อย นะครับ ด้านหลังเป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับ ยางปี 21 ของ Dunlop นะครับ แม็กก็เป็น two-tone นะครับ ไม่มีสนิมแน่นอนสำหรับคันนี้นะ รถสวยๆ เดิมๆนะครับ ยางปี 21 สัปดาห์ที่ 46 เหมือนกันนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับ รถเดิมมากสำหรับคันนี้นะ ฝาท้ายไฟฟ้า นะครับ แหลกหลังคามีให้นะ เสาวิทยุแบบครีบฉลาม แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังก็มีให้ นะครับ รถสวยมาก นะครับ นี่นะ ไฟท้ายเดิมๆนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเดิมๆสวยๆ นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเดิมๆสวยๆ รถเดิมๆเลยนะครับ คาดหลังก็เป็น โครเมียมนะครับ คาดหลังโครเมียม นะครับ คาดหลังเป็นโครเมียมนะ ไฟท้าย LED นะครับ รถสวยๆ เดิมๆ เนียนๆ นะครับ ชุดกันชนแนบสนิทเลยทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับ สวยมากสำหรับคันนี้นะ ครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กระจกเดิมทุกบานนะ ติดฟิล์มมารอบคันเลยนะ มีทิชชู่ยัดอยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านในนะครับ ข้างในคันนี้มีพรมเข้ารูปนะ เป็นพรมกระดุมเข้ารูปมาทั้งคันเลยนะครับ เจ้าของเดิมเขาก็ติดมานะ ตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลนะครับสำหรับคันนี้ นะ ตัวเบาะเป็นสีน้ำตาล นะครับ แล้วก็มีพรมกระดุมเข้ารูปมาให้ นะครับ รถสวยๆ เนียนๆ ไร้ริ้วรอยนะครับ ดูตรงนี้นะ ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะ รถใหม่มากตรงนี้เป็นที่เก็บอุปกรณ์ของเครื่องมือแม่แรง นะครับ เครื่องมือแม่แรงแล้วก็ตัวเบาะนะครับ พับเก็บเรียบร้อยนะครับ สวยๆ หลังคาสะอาดมากนะครับ ไม่มีคราบยันเลยนะครับ มีแอร์อยู่ 3 ตอนนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ เบาะสวยๆ เนียนๆ นะครับ สวยๆ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างตัวรถนะครับ ว่าด้านท้ายเป็นยังไงนะ นี่ไม่ได้ล้างนะ มีฝุ่นอยู่นะครับ จุดเม็ดอาร์ครอยพับอะไรต่างๆ เดิมๆจากโรงงานเลย นะครับ เนี่ยสวยๆ เดี๋ยวดูด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเม็ดอาร์คเดิมอยู่นะครับ นะเม็ดอาร์คนะครับ แล้วก็จุดพับอะไรต่างๆ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ หัวน็อตนะฝาท้ายไม่มีแกะ นะครับ เดินยาวไปฝั่งนู้นนะครับ เดิมๆ นะครับคันนี้เป็นตัว 2.4V นะครับปี 2019 นะเลขไมล์ 50,000 นะครับเกียร์ออโต้ นะครับรถสวยๆใสๆเลยใครหาอยู่นะครับรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับผมเนสเพชรยนต์นะครับเหมือนเดิมนะครับอันนี้รีวิวแบบเรียวๆสดๆนะเมื่อต้นคลิปมีการ <laughs> พูดคุยกับน้องช่างภาพนะครับอาจจะพูดไม่ไพเราะต้องขออภัยด้วย นะครับตัวเบาะนะครับก็เป็นสีน้ำตาล นะครับ นี่รถสวยๆนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับต้องบอกว่ามันเป็นป้ายแดงมือเดียวเบาะแถว2เนี่ยน่าจะไม่ได้นั่งเลยมั้งครับ ไม่มีรอยยุบ นะครับไม่มีรอยยุบแล้วก็ไม่มีฉีกขาดด้วย นะครับ นะเนี่ยสวยๆเนียนๆอันนี้ผมไปรับมาเองขับมาเองนะขับดีมาก นะครับเครื่องเกียร์นี้อย่างแน่นอย่างฟิตๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับแล้วก็พรมกระดุมเข้ารูปเหมือนเดิมนะครับทั้งคันแล้วก็มีที่เสียบไฟแล้วก็ power outlet อยู่ตรงนี้ นะครับรถสวยๆเนียนๆนะครับซอกประตูเสา A เสา B นะครับดูได้เลย นะครับสวยใสแน่นอน นะครับรถเพชรยนต์การันตีอยู่แล้วนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับกระจกก็จะเป็นโตโยต้าแท้หมดเลยนะครับนี่กระจกโตโยต้าแท้อันนี้ก็โตโยต้า นะครับสวยๆนะครับกระดูกงูนะครับนอกในนะครับเหมือนเดิม นะครับรถเนียนๆนะครับดูได้เลย นะครับ รถไม่มีทำสีนะครับสวยมากนะดูนะครับพวกเม็ด นะครับอันนี้มันเป็นรอยต่ออยู่แล้วนะครับมันจะมี2จุดตรงนี้ นะครับสีตรงนี้กับสีตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับมันจะเป็นสีเดียวกันนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยจะเป็นรถสภาพเดิม 100% นะครับถ้ารถทำมานะครับตรงนี้มันจะไม่ใช่อย่างนี้ละ นะครับ มันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับอันนี้ก็โครงสร้างตัวรถ 100% นะครับผมการันตีเลยนะครับแล้วก็บริษัทเพชรยนต์การันตี นะครับมือเดียวป้ายแดงไม่มีพลิกคว่ำนะครับไมล์ 50,000 เท่านั้นเอง นะครับต้องบอกว่ารถขับดีมากนะรถขับดีมากนะพอดีเมื่อเช้าเขาเสนอมาบอกว่าขอคนรับรถคนหนึ่งผมวิ่งกระโดดขึ้นรถก่อนเลย นะเพราะว่าผม หา Fortuner นะที่กำลังจะเข้ามาหลายคันนะเพราะว่าลูกค้าสนใจค่อนข้างเยอะ ครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับไมล์ 50,000 นะรถสวยๆเลยนะเสา A มี tweeter ทั้งสองฝั่ง นะครับแผงประตูเดิมๆนะครับกระจกโตโยต้าแท้นะครับแล้วก็เม็ดอาร์คขอบประตูเนี่ยเนียนๆสวยๆ นะครับแผงประตูไม่มีฉีกขาดเลยนะตัวพลาสติกสีดำก็คมๆเข้มๆแบบนี้นะครับหนังก็เดิมๆสวยๆนะครับอันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสภาพยังเนียนกริบขนาดนี้เลย นะครับใครกำลังตัดสินใจอยู่รีบๆเลยนะครับติดต่อมาที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ซ้ายขวานะครับมีระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับมีปุ่ม Push Start ให้ นะครับมีระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายฝากระโปรงนะครับฝาถังน้ำมันมีให้พรมกระดุมมีให้ นะครับเดี๋ยวผมปิดวิทยุก่อน นะเนี่ย เดิมๆนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุดนะครับเปิดปิดดูได้เลยว่ารถเดิมมาก นะครับ นี่รถสวยๆนะครับ หน้าจอตัวนี้ก็เป็นตัวทัชสกรีนนะครับ มีระบบนำทาง Navigator นะครับ มีระบบเนให้นะครับ ก็คือเป็นระบบนำทางนะครับ คันนี้มี SD card พร้อมใช้งานเลย นะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยไม่มีริ้วรอยนะครับ ใหม่ๆนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ สวยๆ นะครับ ฝาปิดทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ USB power outlet นะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นกุญแจเนาะผมกุญแจวางไว้นี่เมื่อสักครู่นะครับข้างบนก็จะเป็นลายไม้ นะครับ สวยๆ นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดหรือเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับ มี Tiptronic ปรับบวกลบเป็นเกียร์สปอร์ตตัว S นะครับ เลื่อนมาได้เลย นะครับ มีโหมดการขับขี่2โหมด Eco Mode และ Power Mode ให้เหมือนเดิม นะครับตัวที่เท้าแขนเนี่ยน่าจะไม่ค่อยโดนใช้งานเลย เพราะว่าใหม่มากและไม่มีรอยด้วย นะสวยงามนะครับ ใสๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับเนี่ยเลขไมล์5918กิโลนะ5918กิโลนะครับ กับรถราคาแบบนี้นะผมบอกเลยว่าหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ผมประเมินราคาคร่าวๆไว้คือ1ล้านต้นๆนะครับน่าจะ1,500,000นะครับ เดี๋ยวรอราคาชัดอีกทีหนึ่งผมลงใต้ไว้แจ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ ผมไป เอามาจากแถว พระราม 9นะครับเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ไปง่ายมาง่ายนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเดินทางมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะ บริษัทเราตั้งอยู่ ใกล้กับมอเตอร์เวย์นะครับ มอเตอร์เวย์ ทั้งกรุงเทพชลบุรี แล้วก็ตัวกาญจนาภิเษกนะครับ ใกล้กันหมดเลย นะครับ ฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับ สวยๆนะ พวกเบสอาร์คเดิมๆเนี่ยอยู่ครบหมด แล้วก็ตรงนี้เป็นแถบสีเขียว นะครับ สติกเกอร์เดิมนะครับ สวยๆเลยนะ ครับ ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ เดิมๆนะครับ คันนี้ 2.4V ปี 19 นะครับ ไมล์ 50,000 ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ หัวนงหัวน็อตนี่เนียนๆนะครับ ฝากระโปรงแท้เดิม แล้วก็พวกปั๊มลมนะครับ ปั๊ม ABS อะไรต่างๆ เดิมๆหมดเลยนะครับ catalytic ก็อยู่ครบ นะครับ จะสังเกตได้ว่าไม่มีสนิม นะครับ เพราะว่ารถไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็ฝาครอบวาล์วนะครับ ไม่มีคราบน้ำยาอะไรปิ้นๆออกมา ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องนะ แห้งๆเลยสำหรับคันนี้ นะครับ แล้วก็ตัวคานนะครับ ด้านข้างนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยเดิมๆไม่มีผ่าไม่มีเว้า นะครับ ต้องบอกว่าน้องๆป้ายแดงก็ว่าได้นะครับสำหรับคันนี้นะ มี2คันนะครับ มีไมล์ 50,000 กับ 60,000 นะครับ ใครสนใจคันไหนก็โทรเข้ามาได้ นะครับ เดี๋ยวไมล์ 60,000 เดี๋ยวผมมาถ่ายอีกทีช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวถ่ายเสร็จนี้ต้องไปทานข้าวละนะครับพอเที่ยงพอดี นะครับรถไม่มีขยับโลโก้ตัวตอกตัว R อยู่ครบนะครับคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมๆสวยๆเนียนๆนะครับรถเพชรยนต์การันตีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักกับสีตัดแต่งตัวถัง นะครับแบตเตอรี่เป็นยูซ่านะลูกใหญ่เป็นแบตน้ำนะครับ ลูกใหญ่เลย นะครับ แล้วก็เนี่ยคานคืนแก้มเกิมอะไรต่างๆนี่ใสๆเนียนๆ นะครับ สวยๆนะครับ นะแล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ คันนี้ก็เอาพอหอมปากหอมคอนะครับหากใครสนใจนะครับตัว Toyota Fortuner 2.4V ปี 2019 คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลขไมล์ 50,918 กิโลนะครับโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 062-640-7776 ครับสำหรับวันนี้นะครับผมฝากเลยนะด่วนๆนะคันนี้นะ ขอบคุณครับ